คุณยังใช้นามบัตรเก่าๆนามบัตรกระดาษอยู่หรือเปล่าคะจากธุรกิจเล็กๆกลายเป็นธุรกิจใหญ่ๆจากธุรกิจใหญ่ๆกลายเป็นที่รู้จักมากมายสิ่งที่มุมจะบอกก็คือในยุคปัจจุบันค่ะคนเราทําง,งานกันกิ่งขึ้นหนึ่งคนมีธุรกิจมากมายแต่ไม่รู้จักวิธีสร้างตัวตนของตัวเองค่ะบางคนก็ยังติดอยู่กับวิธีการเดิมๆค่ะนั่นคือการแจกนามบัตร จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดค่ะแต่ว่าปัจจุบันเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยซึ่งในยุคป,ปัจจุบันนี้เป็นยุคของดิจิตอลค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องตามให้ทันค่ะการทำนาบัตรออนไลน์หรือจิตลิงก์เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้ผู้คนได้รู้จักตัวตนของเราและธุรกิจของเรามากยิ่งขึ้นโดยตัวจิตลิงก์ค่ะจะเป็นลิงก์ที่คุณสามารถออกแบบนามบัตรออนไลน์ได้ตามที่คุณต้องการ คุณสามารถใส่ข้อมูลธุรกิจทุกอย่างที่คุณต้องการนําเสนอได้ภายในน,นามบัตรออนไลน์ที่จะทําให้การติดต่อธุรกิจของคุณง่ายมากยิ่งขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องพกนามบัตรให้หนักกระเป๋าอีกเลยค่ะและนามบัตรออนไลน์นี้จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและทำให้ทุกคนรู้จักธุรกิจของคุณง่ายๆเพียงแค่คลิก